สวัสดีครับนี่ก็คือ X-shot Bugtrick นะครับ part ที่สามนะครับ เราก็มาอยู่กันด่าน ด่านโกดังอาวุธอาเดนนะครับภาคมัมมี่ครับอันนี้ก็เป็นด่าน ใหม่ไม่ใหม่นะไม่ใหม่นะ ล้างสมัย ครับ นี่ก็คือพิธีกรคนใหม่ครับ คุณเพเยอร์นะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
อ่าสวัสดีครับอ่านี่ก็คุณคนเดิมนะครับที่เมื่อกี้ ไอ้บั๊กด่านเดียวผมนะครับอ่าเนี่ยครับติดบั๊กอยู่นะครับ เจ๋งครับเจ๋ง
อ้าวติดบั๊กอาวุธติดบั๊ก
เจ๋ง อาวุธติดบั๊ก มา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 อ่าวันนี้
แล้วว่าวันนี้มันยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะชัวร์เลย
ครับอ่ะ วันนี้มีบั๊กอะไรดีๆมาก
นี่เลย
ครับจะบอกให้ตามเขามาครับ ครับ
เอ้าโต
ตกแล้วตกเอาไหมครับนี่ครับมายังมีฟอร์มฟอร์มฟอร์มดีอยู่ครับ
เนี่ยนี่เราต้องมายืนตรงนี้ก่อนอ่ะตอนแรก
นั่นแหละครับครับ เอาดูไว้นะดูนะคุณเพเยอร์เดี๋ยวคุณเพเยอร์ต้องทำตาม
วิ่ง วิ่งไปตามรอยตรงนี้
ไปครับ
ไม่จำเป็นอะดูอย่างนี้ก็จบเลยอะแค่เนี้ยไปก็ด้วย
อ๋อนั่นเป็นมัมมี่ครับบางทีนะหลักการนั้นก็ใช้ได้ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราก็โดดไม่โดดตามเส้นก็ถึงอะ
อ่ะอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ ไม่ถึงหรอก
ไม่
ครับ
เอาใหม่
ถึงอะไรเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ย
ก็ไม่ถึงเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยล่วง ล่วง ล่วง
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่า
ครับต่อไปบั๊กอันที่สองครับ
โอ้ย โอ้ยตายชิบหายตาย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
ตาย ตาย
เนี่ยบอกคือบอกแล้ว
ตาย
มามาบัก มาบักด่า
ตรงไหน
มาบักครั้งที่สองครับบักอะไร
รอตาหน้าแล้วกันรอตาหน้า
เอาไปไหนล่ะ อ๋อตาหน้าอ๋อมันหมดแล้ว
ก็ดูดิ
อ่าไม่ไม่ลืมดูเวลา แล้วเอาไปบักอันที่สองครับมารวมตัวที่เดิม
ฟาดเปียะฟาดเปียะ
อ่ะเนี่ยมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
เสียงแทรกเข้ามาชัวร์เลย
นะครับมันจะมีที่บักอีกที่หนึ่งครับที่สุดยอดมากเลยครับแล้วผมไม่ฟาโลนะ
อืม
มามาตามผมมาตามผมมา จะไปแนะนำที่บัก
อยู่ไหนวะอ๋อตรงในโกชัวร์
นี่ไงบักในโก
ไอที่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ครับนะครับแต่อย่าเพิ่งเฉลยให้คนดูนะคนดู ดูอยู่
นี่ดันให้ดันให้
นะให้ครับ
เอ้ย
นะ
มันอยู่ตรงนั้นเอ้ย
แล้วแล้วแล้ว
ตรงนั้นยังไม่รู้เท่าไหร่นะ
ครับครับไม่แล้วครับมาเลยครับเดินมาเลยเดินมา
อ่า
อย่าไปบังเอาอย่าไปบัง เดี๋ยวโดนยิง มานี่มานี่เลย ครับคุณ
ไม่แหลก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 
อันนี้ก็คุณคุณวีเกนนะเป็นคนคนพบเองครับวีเกน
ครับ
ครับอ่าอ่าไปตรงนู้นครับ ครับไปเลยตรงที่มันล่องหนครับ เนี่ย
ต้องหนต้องหน
เมื่อกี้ไม่ล่องหนไปทางนั้นแหละตรงทางไปนะครับคุณจะเห็นไหมครับครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่านะครับพอมาตรงนี้ครับเกิดการลบบักล่องหนเกิดขึ้นครับ แต่มันถึงมันจะไม่ค่อยเนียนนะแต่ก็ดูดูดีนะดูดี
อ่า
นะครับดูดีครับ แล้วมีมีที่บั๊กอีกที่หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นนะครับก่อนที่จะจากจากด่านนี้ไปนะครับพวกเราก็จะมา
นั่น เฮ้ย เฮ้ยเกิดบั๊กอีกแล้ว
เกิดบั๊ก
เฮ้ย เกิดอยู่บนราวเสา เกิดบั๊กเลยอะเกิดมาปุ๊บลอยเลย
เกิดบั๊ก เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอันนั้นมาตรงตรงนี้ครับอันนี้ผมภาคเดียว ภาคเดียวครับภาคเดียว ผมจะกระโดดไปอย่างนี้ครับ นะครับแล้วเราจะติดอย่างนี้อ้าว